ห้องนี้ว่างห้องนี้ก็แล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องอัดเสียงหรอกครับอยากถามอะไรก็ถามมาเลยงานใกล้จะเริ่มแล้ว
ครับ ได้ยินว่าคุณจะเซ็นสัญญากับสโมสรมืออาชีพ
ครับ
บอกได้ไหมครับว่ามีทีมที่สนใจหรือยังเนี่ย
ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยครับ
ช่วงนี้มีหลายที่ที่ติดต่อคุณอยู่แต่ว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจหรือว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่ากันแน่ครับ
เปล่าครับผมก็เป็นแค่คนชอบลังเลยังไม่ได้ตัดสินใจเลย
คุณนี่ตลกดีนะครับ แล้วคุณคิดยังไงเรื่องที่หวังเฮ่าวางมือเหรอครับอย่างที่ทราบว่าหวังเฮ่าเป็นตำนานในโลกของหุ่นยนต์ต่อสู้เขามีส่วนร่วมกับงานหลายด้านแถมยังเชี่ยวชาญในทุกเรื่องแน่นอนว่าจึงมีการเอาผลงานคุณกับเขามาเทียบกันตลอดได้ยินว่าครั้งนี้คุณเลือกเดินเส้นทางอาชีพนี้เพื่อเอาชนะหวังเฮ่าน่ะไม่ทราบว่าจริงไหม
หวังเฮ่า ก็เหมือนตำนานเรื่องหนึ่งที่สักวันก็ต้องจบลง ผมคิดว่าคนที่อยู่ในสโมสรชั้นนำอย่างเขาถ้าจากไป คงรับไม่ได้ที่จะไปอยู่ทีมรองลงมาหรอกครับสุดท้ายก็ต้องวางมือ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ การแข่งขันในประเทศจีนเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีใครเทียบเขาได้ บันทึกประโยคนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นผมแล้วก็ ผมก็คงเลือกที่จะถอยในช่วงจุดสูงสุดของตัวเองเหมือนกันน่ะ เพื่อเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นตอนแก่
คุณจีสุดหล่อเหน็บแนมตัวเองไม่พอยังเหน็บรุ่นพี่อีกนะครับ
แค่พูดความจริงนะครับ
งั้นหลายวันนี้คุณจีสุดหล่อ
วันนี้พอก่อนนะครับถ้าหากว่ามีคำถามอะไรอีกแล้วก็
อุ๊ย
ส่งเมลมาหาผมนะเดี๋ยวผมจะตอบกลับ
ครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ แล้วคุณโอเคหรือยังครับ ผม หันหลังได้หรือยัง
ขอบคุณนะคะ
สาวๆอย่างคุณเนี่ย จะเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมไม่ไปห้องน้ำอะ
ห้องน้ำชั้นหนึ่งเสียเสื้อผ้าฉันเปียกก็เลยออกไปไม่ได้ ไอ้จริง
เซินเจ๋อ
พี่ข้างนอกร้อนมากเลยอะ
เออครับ ไว้คุยกันนะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。